ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ฮังใหญ่ ฮังใหญ่ ค่ะ ฮังใหญ่กว่าเที่ยวเก่า โอ้ เพิ่นบินไปแล้ว เพิ่นตกใจ ฮังใหญ่หลาย พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ฮังใหญ่ ฮังใหญ่ นี่ มาอยู่อันบ่อนกลางเลย พ่อแม่พี่น้อง กลางเลย มีไข่บ่ กะปีว่าน่าสิมีไข่เด้ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สิมาฟักไข่ฟักนั่นตั๊ว พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ เจ้าว่ามาเฮ็ดแต่ยามเหิงเด้ พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีกะพ้อหว่างอันมื้อสองมื้อนี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง หว่างกี้น่ะบินไปแล้ว ได้ยินเสียงป้าตุ้ย เป็นไดพ่อแม่พี่น้อง เห็นมีไข่มีหยังบ่ พ่อแม่พี่น้อง มีบ่ มีไข่บ่ พ่อแม่พี่น้อง ไข่นกอะนะ เปียก เพิ่นไปอัน เอาแนวนั้นเอาแนวนี้ มาเฮ็ดฮังเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ต้นไม้เดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้วเด้ พ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าตัดออก ต้นไม้บ่มี เพิ่นก็มาหาเฮ็ดหานั่น นำต้นไม้ต้นแน่ เพิ่นก็เฮ็ดไป นี่ เพิ่นเก็บมาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง คาบหญ้าคาบหยัง มาเฮ็ดอันนี้ มาเฮ็ดฮัง พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ เอา เฮาก็ให้เพิ่นอยู่ไปเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พี่ เฮาอัน รถบ่เห็นอันปาก อันนี้เด้ พ่อแม่พี่น้อง บ่เห็นช่องทางเข้าเลย พ่อแม่พี่น้อง ทางเข้า ทางเข้าของอันนี้แหม พ่อแม่พี่น้อง ทางเข้าของเนี่ย ฮังนกเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดฮังใหม่ พ่อแม่พี่น้อง ฮังใหญ่คือหยังนี่ โอ้ คือบ่มีทางเข้า พ่อแม่พี่น้อง ตุ้ยกะปี นี่ พาพ่อแม่พี่น้องมาจอบเบิ่งทางเข้า แต่ก็เห็นเพิ่น เพิ่นบินออกหนีอยู่เด้ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบินออกหนี เฮามาหดน้ำหดหยังจั่งซี้เนาะ นี่นะ คือบ่เห็นปากทาง คือบ่เห็นป่องเข้า พ่อแม่พี่น้อง บ่เห็นป่องเข้าเลยเด้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ่เห็นป่อง ป้าตุ้ยก็นี่ล่ะ โอ้ย แต่แม่นมารบกวนเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็อยากฮู้อยากเห็นเนาะ อยากฮู้อยากเห็น อยากได้นำไปเสนอ อยากให้ชาวโลกเพิ่นได้ฮู้ได้เห็นว่าเป็นจั่งใดแหน่ อยากเอาไปศึกษาเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ บ่เห็น บ่เห็น พ่อแม่พี่น้อง ปากทางเข้าบ่เห็น บ่เห็น จักว่าอันเพิ่นเข้าทางใด พ่อแม่พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ พ่อแม่พี่น้อง ปากทางเข้าเป็นจั่งใด ค่ะ อ๋อ ป้าตุ้ยก็บ่ฮู้คือกัน ว่าปากทางเข้าเป็นจั่งใด ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องค่ะ